ดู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 จ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรที่รักจ๋า
ชีสเค้กปะ
เฮ้ย น่าจะใช่แหละ <laughs> ซื้อมาชัดๆเฮ้ย
แต่อร่อยนะ
ส่งเขาอะไรเนี่ย
บางทีแล้วเป็นรสชาติชีสเค้กเหมือนกันแต่เป็น mango
แต่มัน mango mango มะม่วง สีเหลือง yellow มะม่วง mango มันช่างละมุนละม่อมซะยิ่งกะไร อืม
อื้อหือ
อืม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 
ละมุน
ถ่ายไปคำเดียว กลับมาอีกทีมันเหลือครึ่งเดียวมา
ชอบอ่ะร้านเนี้ยชอบ
เอออร่อยอ่ะ
มันละมุนมาก
ไหนไหนมาลองมั่ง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 มาลองมั
มันต้องคำเบอร์เริ่มเพิ่ม
่งมามามา
มันเป็นไง
อืม
ของเอ็นมันละมุนมากอ่ะ
เออ
ละมุนมากอ่ะ
อืม อืม
ใช่ป่ะ
อืมอาที่รักแล้วมาลองของเกา งับ ฝรั่งมองเป็นไง
อืม เขาทำอร่อยนะ แต่
ของใครดีกว่ากัน
ของแอม
เออยอมของแอร์อร่อยกว่าเทียบ
แต่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ
อร่อยเทียบไปแล้ว มา